สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดนอนสลิปซับในนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
จ้ะ
เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า สิบสาม บาทจ้า
ประมาณการ สิบสาม บาทลูก่ค้าจ๋ามีทั้งแบบเป็นเดรสแบบแขนยาวนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
แขนสั
ค้่ะ
นนะคะ สายเด
คีะ
ยวนะคะลูก่ค้าขาหรือจะเป็นเสื้อคลุม
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นเสื้อซับในนะคะลูกค้าขาค้าขามาให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
อุ้ย sexy lady มากพี่นางคะ
ต้นทุนสิบสาม บาท เดี๋ยวขออนุญาตหาเสื้อคลุม
มีคลุมไหมคลุมตัวนี้ได้ไหมคะ
มีคลุมไหมได้ไหมคะ มีไหมเอ้ยได้
ได้ไหมนี่
เดี๋ยวขอด้านหน้าเขา
เขาคู่กันเลยได้ไหมคะพี่นางคะ
นี่ลูกค้าอ่ะกล้วยถือเสื้อคลุมให้พี่หน่อย
อ่ะค่ะ
อ่ะลูกค้าอันนี้คือเราแบบว่าเขาทำให้ดูคร่าวๆนะ
เดี๋ยวนะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบว่าชุดนอนข้างในได้นี่เลย
เป็นชุดเลยได้ไหม ค่ะ
ลูกค้าเห็นไหมอุ้ยส
อุ้ยได้เลยเลิศเลยลูกค้าค่ะ
วย เห็นไหมคะตากล้องอุ้ยแต่สวยนะ
เห็นไหมแล้วก็มองก่อน
มังกรนะคะอุ้ยลูกค้าอันนี้ถ้าสมมติว่าเราแยกออกจากกันนะ
อ่านี่เลย
นี่คือหนึ่งตัว
ค่ะ
และนี่อีกหนึ่งตัวลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวนะ สิบสาม บาทลูกค้าสามารถนำไปจับเซตเหมือนเมื่อกี้ได้เลย
ค่ะ ได้เลย
จับเซตเหมือนเมื่อกี้ลูกค้าอาจจะขายสักร้อยห้าเก้าได้ไหม
ตัวนี้ก็ได้
ได้นะลูกค้า
ได้หมดนะคะลูกค้าขา
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเพราะว่าในหนึ่งกระสอบนี้
ค่ะ
มีทั้งแบบว่าซับใน
จ้ะ
มีทั้งแบบว่าอะไรนะชุดนอนสลีป
ถูกต้อง
มีทั้งแบบว่าเสื้อคลุมนะคะลูกค้าจ๋าซึ่งเสื้อคลุมไม่จำเป็นต้องคลุมชุดนอนก็ได้
ค่ะ ถูกต้อง
ลูกค้าสามารถเอาไปคลุมชุดว่ายน้ำก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้เห็นเขาคุมกันเยอะนะ
ใช่แล้ว หรือลูกค้าบางท่านอาจจะแต่งตัวสไตล์แบบว่าเกาะอกสายเดี่ยวแล้วก็เอาตัวนี้ไปคลุมอีกทีก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่าได้เหมือนกัน ได้นะคะลูกค้าค่ะเลิศๆมากต้นทุนสิบ่สามบาทลูกค้าค่ะกระสอบหนึ่งหกพันบาทเท่านั้นแต่น่าจะมีกระสอบเดียวพี่นางค่ะ
ใช ค่ะ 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 มีกระสอบนี้
มีแค่กระสอบรีวิวนี้กระสอบเดียวเท่านั้นณตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ป๊า บ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายของวันนี้
จ้า
ช่วงสุดท้ายของวันนี้
ค่ะ
รายการสุดท้ายของวันนี้
อ่า
เราทิ้งท้ายด้วยชุดนอนสลิปซับในค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
ถูกต้องค่ะก่อนที่ลูกค้าจะกลับไปนอน
ก่อนที่ลูกค้าจะกลับไปนอน
เราปิดให้ด้วยชุดนอนแล้วกันนะคะลูกค้าค่ะ
ชุดนอน ใช่ค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งนอนเด้อมาซื้อชุดนอนก่อน
ดูก่อน ฮัลโหลลูกค้า
เรียกลูกค้าก่อน เราต้องมี
เผื่อกลับมาอีกเผื่อลูกค้ากลับมาอีกลอยดูก่อนนะ
กลับมาอีก ใช่ ลอยดูก่อนลูกค้ากี่ท่าน
ลอยดูก่อนนะลูกค้ากี่ท่านเนาะ
เราต้องเรียกลูกค้า
เออสี่ท่านแล้วลูกค้า
โอ้ นะคะ
มาอีกน้อย
ลูกค้า มีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
ลูกค้า ลูกค้าจ๋า
สงสารลูกค้ามากเลย
สงสารลูก
สงสารลูกค้า อะไรก็ไม่รู้
ลูกค้าบอกว่าเรียก อ่ะลูกค้าจ๋าเสื้อคลุมสวยๆแบบนี้ก็ สิบสาม บาทลูกค้าสามารถนำไปจับเซตนำไปแมทกับชุดอื่นก็ได้
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
เหมือนที่แจ้งนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเสื้อคลุมนะ ลูกค้าอาจจะไม่ต้องคลุมกับชุดนอนของเขาก็ได้
ถูกต้อง
ลูกค้าสามารถแบบว่าเอาไปแมทกับตัวอื่นก็ได้นะคะ
อ่าได้เหมือนกันลูกค้าค่ะใส่ตัวเดียวไปเลยก็ได้เพียวๆเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ
ใช่แล้ว ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ชุดนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสามโลร้อย
พี่นา
ใครมาขายอะไรใกล้ๆเรา
ชุดนอนหกพันค่ะ
ชุดนอน
ไม่ใช่สามโลร้อยค่ะ
ล่าสุดไปสามโล ลูกค้าจ๋า
พี่นางค่ะกลับมาก่อนค่ะ
ชุดนอนของเราค่ะสี่สิบ
สามโลร้อย
สี่สิบห้าโลหกพันบาท ล่าสุดคุยชุดนอนอยู่ดีๆไปหมดแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ไปหมดแล้ว อ่าสามโลร้อยแล้วนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เด้อตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าในราคา หกพัน บาทนะคะ
ถูกต้องค่ะชุดยาวๆแบบนี้ก็มีนะคะ
ก็มีค่ะ
เป็นชุดเดียวไปเลยยาวๆเลยก็มีลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแขนกุดเสื้อกล้ามสายเดี่ยวแขนยาวนะลูกค้าค่ะคะคะมาให้หมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะลูกค้าเป็นงานแบบว่าเสื้อคลุมลูกไม้แบบนี้อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเนาะ
เนี่ยลูกค้าสวยนะลูกค้า
แล้วลูกไม้ก็คือแบบสวยมาก
ใช่ อันนี้คือสามารถคลุมกับชุดว่ายน้ำก็ได้หรือคลุมกับตัวชุดเดรสสายเดียว
ได้เหมือนกันค่ะ
ชุดแบบว่าเกาะอกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ ใครที่ขายยกทรงอยู่แล้วขายกางเกงในอยู่แล้วขายสเตย์อยู่แล้ว
จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดนอนของเรา หรือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตามในเขาเรียกอะไรนะ ในไลฟ์สดอะ
อ่าได้หมดใน TikTok TikTok Facebook นะคะไลฟ์สด Shopee Lazada นะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยเอาง่ายๆช่องทางออนไลน์
ลูกค้าใช่ ได้หมด ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ก็ขายดีลูกค้าค่ะทำราคาได้หลากหลายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
และได้ดีด้วยลูกค้าจ๋า
เนี่ยค่ะลูกค้าวิเห็นเราก็อยากใส่เนาะ
เนาะ
เห็นแล้วอยากได้เองอยากใส่เอง เพราะว่าเป็นเนื้อผ้าที่แบบว่าใส่สบาย
ค่ะ
ลูกค้าเวลาเรานอนนะ ผู้หญิงเราอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดอยากนอนแบบส่
ใช ต้องพลิ้วๆสบายๆนะคะ
บายๆอ่ะ ใช่นะคะลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ชุดนอนตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ ต้นทุนของเขาประมาณการ สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจริงๆ เห็นแล้วแบบ
เราขายห้าเก้าได้ไหมพี่นางห้าเก้าได้ไหมหรือว่าเป็นชุดไหมเป็นชุด
ได้ค่ะ ได้ ไปเป็นเซ็ตก็ได
ชุด้ก็ร้อยห้าสิบได้ไหมร้อยห้าเก้าร้อยเก้าเก้านะคะได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะได้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าบางท่านอาจจะเอาไปจับเซตเหมือนที่เราทำให้ดูก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าก็สามารถแบบว่าทำราคาได้อีกนะคะ
่ ถูกต้องค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะลูกค้า
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ป้า มีแต่หุ่นพี่นางทั้งนั้น
อันนั้นสีขาวอะเป็นเสื้อคลุม
คู่กันได้ไหม
ได้ อุ้ยได้
ได้อีกได้อีกนะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลย
ง่ายมากลูกค้าเนี่ยทั้งหมดนี้รวมกันยี่สิบหก บาทใช่ไหมคะ
อ่ะยี่สิบหกแล้วคะดี
ยี่สิบหก เราขายเท่านี้สองร้อยห้าได้ไหม
ได้เลย
ถ้าเป็นเซตนี้นะ
อ่าเซตนี้ได้เลยป้า
เซตนี้นะลูกค้าป๊าด
ดกำไรบอกเลยลูกค้าค่ะอุ้ยซ่ามาก
ใช่ค่ะ
อยากขายได้ได้ปะนี่
อุ้ยสีชมพู อยากขาย
อยากขายได้ปะนี่
อยากขายอยากใส่อยากขายด้วย
อยากขายเหมือนลูกค้าได้ปะนี่
อยากใส่ด้วย
ค่ะ
มันสวยจริงลูกค้าจ๋า
ใช
มือส่องคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเพื่อนดำอาจมีเจอนะคะ
ถูกต้องค่ะที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นลูกค้าค่ะจะไปตกที่จังหวัดไหน
ค่ะ ค่ะ
จะไปอยู่ที่ใครนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
ค่ะ ใช่แล้วอุ้ยลุ้น
ลุ้นเลย
ลุ้นว่าจะไปจังหวัดอะไร
ถูกต้อง
หรือว่าจะไปฝั่งเพื่อนบ้านเราเพราะว่าเมื่อเช้าเพื่อนบ้านเราก็มาทักทายเซฮายกับเราอยู่นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าชุดนอนสวยๆยั่วๆงานญี่ปุ่นล็อต
อ่า อ่า ถูกต้อง
เอส พี นะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะ
พี่นาง
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยๆแบบนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
สิบสามบาทจ้ะ
โอ้ ใจจะละลายใจละลายหมดแล้วต้นทุนสิบสามบา
ใจละลาย ค่ะ สิบสามบาท
ทลูกค้าค่ะตัวนี้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวสองร้อยห้าสิบได้เลยนะ
ลูกค้า ได้เลยค่ะ
สองห้าได้เลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะสวยๆมากอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาไปใส่หุ่นนะ
ป๊าด
มันจะดูแบบว่าเซ็กซี่มาก
ค่ะ ถูกต้อง
ยิ่งเป็นตัวแบบว่าที่เป็นสายเดียวอ่ะ ลูกค้าเอาไปขึ้นหุ่นนะ เอาไปใส่หุ่น เนี่ยลูกค้าแบบนี้ก็ได้เด้อ
ค่ะ
ลูกค้าไปใส่หุ่นนะคะ ลูกค้ามันจะเห็นสวดทรงองค์เอวเซ็กซี่มาก
ที่ชัดเจนคือมาเซ็กซี่่นะคะ
ลูกค้าจ๋า ใช แล้วคือต้นทุนเข้ามา สิบสาม บาท ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆกระสอบนี้
ถูกต้องค่ะ
หกพัน บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A จ้า
อ่าคุ้มมากลูกค้าค่ะ
คุ้มจริง
จะไปตกที่ไหน
จังหวัดอะไร
จะเป็นของลูกค้าท่านน้อยนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมาก
ค่ะ
หกพัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า หกพัน บาทสวยๆยั่วๆ
สุดคุ้มอ่ะกูให้ลูกค้าดูดีกว่า
จำนวนชิ้นนะคะ เป็นเพียงการประมาณการนะ
ค่ะ
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ
ถูกต้อง
ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋า สิบเอ็ด บาท โอ้ สิบสาม บาท
สิบสามบาทเท่านั้น
สิบ อุ้ยกล้วยค่ะ
มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเหรอพี่นาง
อุ้ยตัวนี้ลูกค้าดูค่ะ
เซ็กซี่เลดี้มาเลย
อุ้ยจริง นี่ถ้าไม่ติดว่ามันอาจจะดูไม่สุภาพนี่หนูจะลองให้ดูนะ
<laughs> อ่า
ถ้าไม่ติดว่าแบบอาจจะดูไม่สุภาพนะคะ เพราะเขาเป็นงานชุดนอนเนาะแต่สวยจริงลูกค้า
ถูกต้องพี่นางอยากจะลองให้ดูแล้วเกิน
อยากจะลองให้ดูเลย เพราะว่ามันสวย ไม่ใช่อะไรนะ ตัวเองก็อยากได้
เนาะ
เนี่ยลูกค้าบางตัวยัง
อุ้ย พี่นางเขาเป็นคุมแบบว่าคุมแบบเป็นชุดมาเลย
อุ้ย เหมือนเดทเลย ใช่
คุมเป็นชุดมาเลยนะคะอ่านี่เลยป้า
เอา สวยอ่ะลูกค้านะคะสวยๆยั่วๆแบบนี้ลูกค้า
ดตัวสวย
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานชุดนอนอยู่แล้วอยากให้แบบว่าซื้อเก็บซื้อสต็อกไว้ได้
ถูกต้อง
เพราะว่าลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ สินค้าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ
ถูกต้องไม่ได้มีบ่อยๆนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
ใช่ แล้วอ่ะอันนี้เราประมาณการดีกว่า
ถูกต้องค่ะพี่นาง
ลูกค้าจ๋าเราประมาณ การคร่าวๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าแบบว่าไปตามดูรีวิวย้อนหลังอีกทีนะคะ
ค่ะ ป้าเยอะเลย ถูกต้องค่ะ
อุ้ยยิ่งรื้อยิ่งสวยอะ่ะ
เนาะมีแต่ตัวสวย
ยิ่งรื้อยิ่งสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ
ๆค่ะ
เป็นงานชุดนอนสลิปซับในนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โลราคา หกพัน บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ สิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคก็เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามไว้อีก สอง ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ